โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะ เข้าสู่ช่อง The Yoice Official นะ วันนี้เราพาเกมฟรีมาแนะนำให้รู้จักกันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยกระแสมาแรงมากบน Steam นะ เพราะว่าอ่าเพิ่งเปิดให้เล่นกันไปไม่กี่วันนะครับ แล้วก็กระแสรีวิวคำวิจารณ์ในแง่บวกเนี่ยมาแรงมากๆนะ ก็จะเป็นอ่าเกมที่มีชื่อว่า Muck นะครับผม Muck M U C K นะครับ เป็นเกมเล่นฟรี สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วก็เล่นได้เลย แถมยังเล่นออนไลน์ co-op กับเพื่อนได้อีกด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นให้ดูกันเลยนะครับ Host Lobby เกมนี้เนี่ยมันเป็น <laughs> ตัวละคร โอเค โอเค เข้าใจว่าเป็นเกมฟรีจะไม่ว่าอะไรนะครับ ก็อ่า setting ก็จะมี difficult นะ เป็นอ่า easy normal gamer นะครับ gamer นี่คืออะไรวะ gamer นี่น่าจะเป็นโหมด hard นะ ผมเอาเอา normal พอ player damage off นะ game mode เอาเป็น survival แล้วกัน seed seed คืออะไรวะ ไม่รู้ดิ อ่ะ ผมตั้งชื่อ seed ว่าหย่อยแล้วกัน แล้วก็ start loading scene Muck เนี่ย อ่า ถ้าที่ผมอ่านเกมกับดูภาพเกมเบื้องต้นมาเนี่ยครับ มันเป็นเกม Open World Survival นะครับ Day ศูนย์เนี่ย เหมือนเกม โอ้ย โอ้โห แสงแดดแยงตา <laughs> มันเหมือนเกมเอาตัวรอดทั่วไปเลยครับ แล้วก็มีความคล้ายกับ Minecraft อะตรงที่ว่าอ่าระบบกลไกการเล่นของมันอะแต่จะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมา มาดูกันนะครับ อืม อันนี้มาให้เราหาหิน Find and pick up a rock โอเค โอ้ มีโฟกัสให้เห็นแบบนี้ เออ ดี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  นี้เป็น อ๋อ ได้หินแล้ว กด inventory กด tab นะครับ เอาหินมาใส่ช่องนี้ อ๋อ ก็จะถือ slap a tree ตบต้นไม้ ตีต้นไม้ จัดไป อืม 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 โอ้ มี damage ด้วย อืม อืออือโอ้โห ไม้ร่วง โอ้ เป็นชิ้น unlock wood โอเค unlock workbench นะครับ เป็นโต๊ะเครื่องมือ เปิดช่องเก็บของก็ craft workbench อ่ะ จัดไป ใช้ ใช้สิบ มาวางโต๊ะโดยใช้เมาส์หนึ่ง ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ อึ๊บ อ่า โอเคครับ ปลดล็อก workbench ปลดล็อกหีบสมบัติ โอ้ ปลดล็อกเพียบเลยนะครับ tool นะครับ unlock wood bark อ่า ปลดล็อกเครื่องมือแล้วนี่ อ๋อ ใช้ bark ห้าอัน bark น่าจะเป็นไอ้พวกเศษไม้นะ เออ bark มันหาจากไหนวะ unlock wood stair อ๋อ เป็นปลดล็อกพวกของสร้างบ้านแล้ว เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง flint นะครับ flint มันมันมันต่างไง มันต่างกับ stone ไงวะ ต่างกับ rock ไงวะ โอ้มันคมกว่าเหรอ ไหนลองดิ เพื่อ <laughs> ตีไม่เข้าเลย ใช้ไอ้นี่เหมือนเดิม เออ นะครับ อ่ะ โอ้ มีติด critical ด้วย ยี่สิบหก เลขสีเหลือง เออ อืม ได้ไม้มาอีกสิบต้นนะครับ workbench workbench อืม อืม โอ้โห คือแบบ อยากได้อุปกรณ์แบบไอ้นี่มากเลย เราเรา bark มันหายังไงวะ อืม โอ้ไม้เพียบเลยไม้เพียบเลย มีกล่องด้วยนะ กล่องใช้เงินในการเปิด เดี๋ยวระบบมันคงให้ โอ้มีแผนที่ด้วย โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวสิ bark นี่คือ มัน craft จากไหนนี้ได้ป่าวะ อันนี้ wood สองในสมมติ wooden floor อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไหน โอ้ แหลมเลยแหลมเลย โอ้ แต่แบบมันไม่ใช่พื้นเรียบอะ นี่เหรอ เอ้ย <laughs> ตั้งเล่นไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค อ่าลูกธนูครับ แล้วก็โบเป็น น่าจะเป็นชามไม้นะครับ เชส อ๋อ นี่ไง bark ใช้ไม้ห้าอัน โอ้โห กูทุบ อือหืองั้นไปหาไม้มาเยอะๆก่อนเลยจะได้ทีเดียว เออ แต่มันเป็นเกมฟรีที่แบบ ผมว่ามันดูมี เขาเรียกอะไรดูดูดูดีกว่าเกมฟรีแต่ดาดทั่วไปนะ เออ ไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็เล่นออนไลน์ได้นะครับ อันนี้ผมมาคนเดียวก่อน ไม่แน่วันหลังอาจจะพาเพื่อนมาด้วย มา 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 สิบเอ็ด wood จัดไป น่าจะพอปะเออ มันใช้ bark ห้าแล้วก็ อุ๊ย ตัวละครเริ่มหิวแล้วอะมันมี เดี๋ยวนะ bark หนึ่ง อ๋อ craft หนึ่งทีได้ห้าอันเลย โอเค งั้นผมได้ได้สองอันละ โอเค ได้ wood axe เออ แล้วก็ แล้วก็ อ่า wood pickaxe นะครับ โอเค เอามาแทน เอ้ย นี่ โอ้โห อ่ะ แม่งทิ้งงี้เลยเหรอ <laughs> อันนี้ขวาน มาแล้ว เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ ตัดไม้ด้วยความรวดเร็ว นี่ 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 อื้อหือ ได้ไม้ทีละหก ทีนี้หินผมก็น่าจะได้ นี่ครับ เออ โอ้โห เบาเบา โอ้สามแปดบ่นเบาทีแรงเลยนะ อืม อืม ได้หินมาสิบห้าก้อนเฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย ทำไมมัน Start Battle คืออะไรวะ เฮ้ย มีต่อสู้ด้วยเหรอ อุ้ย ชิบหาย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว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 กูยังไม่พร้อม กูยังไม่พร้อม อุ้ย อุ้ย โอ้โห ไม่ตีโคตรแรงอุ้ย อุ้ย เออ อ้าว เออ ห้าว ห้าว ตาย รอดศูนย์วัน โอ้ ตายแล้วตายอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้ โคตรโหดเลย เอาใหม่ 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 โอ้โห ไม่น่าห้าว ไม่พร้อมไปกด Start Battle อ่ะ คุณผู้ชม ผม ผมกลับมาละ เออ ผม ผมไปสร้าง สร้างตัว สร้าง สร้าง save ขึ้นมาใหม่ แล้วก็กลับมาสร้างของมา โอเค เราจะไม่ไปยุ่งกับไอ ไอ start battle ตรงนั้นเนาะ ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน แต่เมื่อกี้เหมือนกับว่าตัวละครเรามันหิวนะ แล้วผมก็ไปเก็บแอปเปิลมาได้ลูกหนึ่ง มันน่าจะกินได้หรือเปล่า เออ เออ อ๋อ โอเค ของกินยังหาง่ายอยู่นะครับ ทีนี้เรามี อ่า furnace นะครับ เป็นเหมือนกับว่าไอ ไอโรงหลอมอะเตาหลอมอะนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้พวกบ้านเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนะ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้าง หินกันก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นมีลูกธนูด้วย มันน่าจะเอาไว้ล่าสัตว์แหละ เออ โอ้แล้วไอ้เตา battle นี่เอ้ยอะไรอะ เฮ้ย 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 มันทำอะไรได้ เปิด อ๋อ มีอาหารให้ อือหือ meat soup นะครับ ซุปเนื้อ แล้วก็แอปเปิลสี่ลูก มีไหมมันมี มันมีโอ้ยมีสอง มีสามกล่อง แอปเปิลอีกสี่ลูก โอ้อิ่ม อิ่มยาวเลย อ้าว กล่องเปล่า เฉยเลย เฉยเลยนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรา เราสร้างเตาหลอมกันก่อนนะครับผม เก็บแอปเปิลด้วย อ่ะ เอาไว้กินเพิ่มพลังนะครับ ก็โดยรวมแล้วผมว่าเนี่ย เออ เกมแบบเนี้ย คือพอมันเป็นเกมเล่นฟรีอ่ะ มัน มันไม่ได้แย่ได้นะเนี่ย ภาพกราฟิกอะไรมันก็ดูแบบ ดูแปลกตาไปแบบนึงครับ ผมว่าใครที่เบื่อๆช่วงนี้นะ ไปโหลดมาเล่นฟรีกับเพื่อนได้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเล่นได้กี่คน แต่ว่า เอ้ย อะไรวะ ซูกอนทรูม อ่ะ เก็บไว้ก่อน ไม่แน่ใจว่ามันเล่นได้สูงสุดกี่คนนะ แต่ว่าน่าจะ น่าจะได้เยอะอยู่ ผมว่าลองไปชวนเพื่อนชวนฝูงมาเล่นกันดูนะครับ โอเค ผมเก็บได้สิบห้าแล้ว เดี๋ยวผมจะ สร้างเตาหลอมนะครับ อืม ตรงนี้เลยแล้วกัน ใกล้ๆ อ่า มาครับ fuel ก็เป็นไม้ใช่ไหม แล้วก็ metal น่าจะเป็นพวกแร่ ผมเห็นมันมีแร่ทองแร่ mithril อะไรพวกนี้ด้วย เดี๋ยวต้องไปไปดู มา แต่ก่อนอื่นนะ เราจะหลีกเลี่ยงไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ตัวละครมี เอ้ย มีวัว โอ้ย มีน้องวัว วัวเต็มไปหมดเลย เอาแร่ก่อน เอาแร่ก่อน ผมอยากรู้ว่าได้แร่แล้วมันได้อะไร adamantite โอศูนย์เลย ชิบหาย ตีไม่เข้า แล้วยังไงอะเราเอาอันแร่อะไรไปดีวะ ล็อกงี้เหรอ ตอนนี้ตัวละครเริ่มมีอยู่แล้วนะครับ อืม อืม unlock flint อ๋อ flint flint arrow โอเค flint นี่จะเป็นแบบหินมีคมอะครับ unlock torch อ๋อ เป็นคบเพลิงนะครับ ปลดล็อกเพียบเลย เดี๋ยวนะ เรา มันมี วิ่งมาไกลเดี๋ยวลืมจุด save ตัวเอง ไม่ดีนะ ไม่ดี อันนี้ Open Chest เอ้ย อะไรอะ Red Pill อ๋อ เป็นยาเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดครับ เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอุ้ยตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวชิบชิบหายชิบหายชิบหายไม่เอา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 ไม่สู้ไม่สู้โอ้โหแล้วตีโคตรแรงเลยตีโคตรแรงเลยอุ้ย อุ้ยอุ้ยยังไงอะยังไงอะ เฮ้ยยังไงอะ เออเอาดิ อ๋อปลดล็อกเหรียญเอ้ยเอ้ยอย่ามาตีโต๊ะกูออกไปออกไป ออกไป ออกไปเฮ้ยมาอีกเหรอไอ้ตรงนี้เอ้ย เอ้ย เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วตายวะเฮ้ยอย่าตายไม่เอาไม่อยากสร้างเออเรียบร้อย เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยกลางคืนอ๋อกลางคืนมันมาเหรอเวลากลางคืนมันไอ้นี่เหรอ โอ้แล้วมัน ออกไป อืม โอ้เกือบตาย เราสร้าง เอ้ยไม่เหรอ โอ้ย เฮ้ยทำไมมันเกิดโหดจังวะ อือหือ อืม เฮ้ยมันเกิดเรื่อยๆเลยอะ โอ้โห โอ้โอ้ my god ไปเหอะวันใหม่แล้ว ไม่อ้ายไม่ยอมตายเว้ย เฮ้ยทำไมมันโหดจังอะ เออ ออกไป อืม เออ hit and run hit and run hit and run โอ้ยไม่นะโต๊ะพัง ไม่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  อย่า เออ โอ้โหเกือบตายอ่ะ โอ้โหโหเกมมันโหดว่ะ เฮ้ยแล้ว ไอเห็ดนี่กินแล้วจะตายปะวะ เออไม่ตายแต่ไม่เพิ่มเลยเลย โอ้ดีนะผมมีโต๊ะสำรอง อ๋อไม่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 เชิงโต๊ะสำรองดิผมเวลามันพังมัน เฮ้ยกลางคืนแม่งโหดไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูกูชิวไม่ได้แล้วตอนนี้ กูชิวไม่ได้แล้ว ยังไงวะเนี่ย ยังไงอะ ได้เหรียญมาห้าสิบ ยัดแอปเปิลก่อนเลยเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน อ่ะรัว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  กูเกือบตายอ่ะ มีถ่านหินด้วยครับ เรา craft อะไรได้อีกไหมอ่ะ cauldron นี่คืออะไรวะ basic เอามีคบเพลิงมี flint arrow มีลูกธนูแล้ว ผมว่านะเรา เราสร้างไอ้นี่ก่อนเลย สร้างบ้านสร้างบ้าน โอ้ตาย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 โหดแบบนี้ นะ เออ เฮ้ยทำไมไม้ทำไมโครงสร้างบ้านมันแปลกวะ จริงๆนะคุณผู้ชมผมบอกเลยผมเป็นพวกที่สร้างอะไรแบบนี้ไม่เก่งนะเออกันกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน แล้วก็มันน่าจะต้องมีประตูปะ wood door นี่ไง wood doorway ต้องต้องไม้เพิ่มหมดโอ้ชิบหายแล้วกูไม่กล้าไปไหนเลยคราวนี้ กลางคืนมันน่าจะมาเรื่อยๆนะถ้าให้ผมเดา Legion เห็ดเห็ดอันนี้เป็นพวกเห็ด หาไม้ก่อนหาไม้ก่อน อ่าไม้สิบห้าอันเอ้ยอันนี้น่าจะเก็บได้ปะข้าวอ่าข้าวสาลี unlock dough ครับมาแล้วแป้งแล้วก็ unlock เชือก เอาแล้ว เดี๋ยวเราจะสร้าง ประตูเออแล้วก็เอาไว้ ตรงไหนดีวะ คือผมสร้างอะไรแบบนี้ไม่เก่งเลยอะจริง ผมเอาแค่มันแบบอยู่ได้พอนะ อย่าหวังว่าจะเห็นอะไรสวยๆจากผม <laughs> แม่งมีร่องด้วยกูรับไม่ได้อันนี้ทุบทิ้งได้ไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอา รับไม่ได้รับไม่ได้อันนี้รับไม่ได้อันนี้แม่งแม่งมีร่อง อ้าว โอ้โหแม่งทีอันนี้ไม่พังกลับมาเป็น ไม่พังกลับมาเป็นไอ้นี่ด้วยเป็น เขาเรียกอะไรเป็น item อ่ะเออ เออ แล้วก็ เอาเอา wood wall มาเยอะก่อนเราเรา เราต้องการที่ซุกหัวนอนก่อนที่จะ ชิบหายตอนกลางคืนนะครับ มันไม่สร้างแบบ auto ให้ด้วยวะเออคุณผู้ชมผมสร้างอะไรแบบนี้ไม่เก่งจริงๆเลย มา ค่อยๆวางไป <laughs> เหมือนบ้านไม่สมประกอบ อย่างนี้ได้ปะเอออยู่อย่างนี้ก่อนอยู่อย่างนี้ก่อน กล่องพวกนี้มันจะได้อะไรอ่ะเดี๋ยวต้องดูกล่องถูกยี่สิบห้าโก ยาเพิ่ม max เอช พี อีกแล้วหรือเปล่าเออ เฮ้ยผมว่า concept เกมมันน่าสนใจว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปชวนเพื่อนชวนฝูงมาเล่นด้วยกัน เออผมผมว่าเกมนี้ผมต้องมีคนเล่นด้วยแล้ว เฮ้ย iron เอ้ย เราไปแปล แปลธาตุได้แล้วดิแบบเนี้ย นี่กลางคืนพวกเวรนั้นจะมาอีกปะวะ มันเริ่มมืดแล้วไม่เอากลัว ขออีกวันขออีกวัน เออได้ iron แล้วครับ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ bulldozer knockback enemy เอ๊ะเอ้ยมันมาแล้วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดิ ยังไม่พร้อม เอ้ย มันเอ้ยเดี๋ยวแล้วมันไม่สนใจเลยเหรอมันจะไปเล่นบ้านกูอย่างเดียว ไม่เอาออกไป ออกไป อืม อืม คือเหมือนกลางคืนเนี่ยเราต้องต้องสู้ให้ชนะ โอเค ไม่ไหม อ๋อแม่งมีแหลกดอด้วย แล้วเมื่อกี้ผมเก็บบูลโดเซอร์ได้มันหายมันไปไหนวะหุยโอ้โหเกิด อืม อืม เออ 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 กูจะรอด ผ่านคืนนี้ไหมเนี่ย อืม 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 โอเคบ้านเรายังปลอดภัยอยู่แต่ผมเนี่ยจะตายแล้ว เอ้ยไม่เอา ไม่เอาอย่าไปตี อืมมึงนี่ มันอืม อืม อืม เฮ้ยเฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วโอ้ยรอดแล้ว อย่าตี อือหือ อือ อือ โอ้ย ไม่ให้ตีโต๊ะก็มาตีกู อือ อือโอ้โหตาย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  ร้อยโก อันนี้มีห้าสิบอ๋อไอ item มัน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  item ที่เก็บมานะมันเฮ้ย ไม่หมดอีกเหรอ เช้าแล้วนะ อืม ตายตายตายเรียบร้อย โอ้ยเหนื่อยอะเล่นคนเดียวเหนื่อยมาก ไม่คิดแต่รันนี่ผมตายอย่างเดียวนะจริงๆเดี๋ยวต้องสร้างบ้านหนาๆหน่อย ยี่สิบห้าโกมีอะไรบ้าง And Hammer was electric อะไรวะ ร้อยโก อะไรอีก บวก stamina เออเอาเข้าไป เฮ้ยผมว่าเกมมัน เกม work อะคุณผู้ชมเออใครใครสนใจลองลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับอันนี้เป็น gameplay คร่าวๆนะเดี๋ยววันนี้ผมน่าจะจบเพียงนี้ก่อนผมอยู่ลงมาสองวันแล้วผมโคตรเหนื่อยเลยเดี๋ยวผมไปไปป้ายยา สมาชิก ร่วมทีมมาเล่นด้วยก่อนนะมันจะได้ไม่เหนื่อยแบบนี้นะโอเคนี่ก็เป็นภาพรวมของ Muck นะครับ gameplay แนวอ่าออนไลน์ survival เล่นฟรีย้ำเลยนะว่าเล่นฟรีก็ ใครที่ช่วงนี้ไม่มีเงินซื้อเกมใหม่ๆนะครับที่ออกมาเนี่ยนะก็ไป อ่าดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ฟรีเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description ตัวนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ Muck part one ของผมก็จบลงเท่านี้ครับน่าจะกลับมาเล่นต่อแหละเออผมเริ่มชอบแล้วว่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับแล้วก็เทปหน้าจะมีเพื่อนร่วมทีมมาเล่นด้วยละโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับผม